รถตู้คอมมูเตอร์เครื่อง สองพันแปด นะคะ รถเดิม อาการก่อนมาเป็นไงบ้างพี่
คลัตช์ลื่นครับผม
คลัตช์ลื่นรถไม่มีกำลังเนาะ
ใช่
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม เข้าง่ายทุกเกียร์นะคะพี่
เข้าง่ายทุกเกียร์ครับผม
ความนิ่มเป็นไงบ้างคะ
นิ่มมาก
เดี๋ยวลองออกตัวถอยหลังดูว่าสั่นไหม
ครับผม
ปิดประตูเลยค่ะพี่ สั่นไหมคะพี่
ไม่สั่นครับ
เดี๋ยวลองเปิดประตูหน่อย มีคนถามว่าล็อกไฟวิวแล้วมันจะดังไหม
ไม่ดังไม่ดัง
เดี๋ยวขอฟังเสียงนะพี่ เหยียบ เหยียบ เหยียบคลัตช์ไว้เลย เหยียบแช่ไว้เลย ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ไม่ดังนะ
ไม่ดัง
มาจากแถวไหนคะ
อ่าพุทธมณฑลสายห้านี่เลยใช่
โอเคค่ะพี่
ครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ใส่เป็นผ้าผสมเกรดพรีเมียมนะคะ ผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมกับหวีชั้นเดียว แล้วก็ล็อคฟลายวีล